สวัสดีครับนักเรียนก็มาเจอกับครู บิงนะครับ ในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นปีสามปีที่ห้าครับ การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะ เราก็ยังอยู่ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยอยู่ ในหัวข้อรำวงมาตรฐานนะ ประวัติการแสดงรำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐานเป็น เป็นการฟ้อนรำไทยอย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงความสนุกสนาน พัฒนารูปแบบมาจากการเล่นลำโทน ที่เรียกว่าลำโทน เพราะใช้ โทนสำหรับตีเป็นเครื่องประกอบจังหวะ ซึ่งเพลงที่นิยมใช้ นิยมในสมัยนั้น เช่นเพลงตาม ตามองตา เพลงซ่อนช่อมาลี เพลงยวนย่าเหล ต่อมาในช่วงพ.ศ. สองสี่ แปดสี่ สองสี่แปดแปด สมัยจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของการเล่น รื่นเริงประจำชาติ และเห็นว่าคนไทย นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลาย จึงได้มอบมอบหมายให้ กรมศิลปากรปรับปรุงในด้านบทเพลงและพัฒนา ท่ารำขึ้นใหม่ให้สวยงาม มากยิ่งขึ้น และให้เป็นระเบียบ แบบแผนตามนาฏศิลป์ไทย นี่คือนี่คือเพลง เรา ดวงจันทร์วันเพ็ญนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปดูคลิปกันว่า เขารำกันยังไงนะ แล้วก็ การบ้านก็คือครูจะให้เราแค่ร้องเพลงพอ ไม่ต้องรำก็ได้ หรือจะรำด้วยก็ได้นะครับ ร้องเพลง แล้วก็รำได้ก็ คะแนน ก็จะมากหน่อย แต่ว่าถ้าสะดวกร้องเพลงเดียวก็ร้องเพลงเดียวก็ได้นะครับ ถ่ายเป็นคลิปมานะ เราส่งมาให้ครูในไลน์ส่วนตัวเลยนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงกรดสดสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามฉายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองยา ย งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามองค์พระยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ยดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงโปรดสดสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามฉายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามองค์พระยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ย